แล้วอ้าวเมาไปเมามาเอาเข้าสี่ตัวเลยโอ้โหปังมากแม่ให้มันได้แบบนี้เลยนะจ๊ะสี่ตัวของเราสิบสองรอบ
ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมเดิมเลยก็เป็นมาจองเวสองนะเออไปดูกันว่าวันนี้เจ๊สวยจะเล่นแบบไหนนะ มาวันนี้ทุนเรามีเยอะหน่อยสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะแล้วก็เริ่มต้น
看到你的牌了哦。
bet มันที่สิบบาทเลยนะจ๊ะเออ bet เยอะไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีทุนหนานะเออเราก็บอกนิดนึงว่าวันนี้ช่วงเวลาที่เล่นเราก็เล่นช่วงหนึ่งทุ่มนะเปลี่ยนจากบ่ายโมงมาเป็นหนึ่งทุ่มนะเรามาลองดูว่ามันจะปังให้เราไหมนะช่วงนี้เกมนี้นี้แบบว่าเออพูดเลยว่าหรือไม่แน่ใจว่าสิ้นเดือนหรือเปล่าเพราะว่ามันแตกบ่อยมากมันแบบว่าเข้าแบบโอ้โหคอมโบรัวๆไหลๆนะมาดูว่ารอบนี้มันจะไหลเหมือนรอบอื่นๆที่เราเล่นกันหรือเปล่านะจ๊ะเออเริ่มต้น bet อย่างที่บอกไปเลยว่าก็สิบบาทนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊สวยด้วยนะเออแล้วใครที่ยังอยากได้สูตรสแกนสล็อตยังขอได้อยู่นะจ๊ะกติกาก็เหมือนเดิมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แคปหน้าจอแล้วส่งมาทางไลน์ให้นะจ๊ะเออเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าแอดมินไปตามแจกให้นะเออแต่ถ้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็กลัวว่าจะตกหล่นก็ add ไปเออแคปแอดแคปเป็นส่งทางไลน์ดีกว่าเนาะเอ้ยมามามาเมื่อกี้เก้าสิบบาทนะเห็นกันไหมเห็นกันทันไหมจ้าเออโอ้ปังมากแม่ปังแบบนี้เบิ้ลไปเลยจ้ะบวกไปยี่สิบบาทนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเดิน bet ด้วยนะจ๊ะ อาวายลงแถวสองแบบนี้จะไม่ไหลได้อย่างไร สวยไปสิคะเออเห็นไหมไหลต่อคูณห้าไม่ถึงนะเออมันปังมากแม่ช่วงสิ้นเดือนร้อยห้าสิบบาทนะแจกรัวๆเลยเกมนี้นะใครสิ้นเดือนนี้ไม่รู้จะเล่นเกมไหนแนะนำเกมนี้เลยนะจ๊ะเออหน้าตาก็คุ้นเคยกันอยู่เพราะว่าเป็นเกมมาจองนะเออเราเล่นกันแต่สมัยเด็กๆเลยนะแต่ว่าสมัยเด็กมันจะเป็นแบบไหนนะจับคู่ใช่ไหมเออมันจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะจ๊ะเออภาพก็จะชินตาแล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าเจ๊สวยชอบเพราะมันเป็นเขาเรียกอะไรวะมันเป็นมีมีลุ้นได้หลายคอมโบอ้าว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวเมาไปเมามาอ้าวเข้าสี่ตัวเลยโอ้โหปังมากแม่ให้มันได้แบบนี้เลยนะจ๊ะสี่ตัวของเราสิบสองรอบไปดูค่ะสิบสองรอบมันจะให้เราเท่าไหร่นะ บอกแล้วว่าสิ้นเดือนมัน มันดีจริงๆเออสิ้นเดือนมันดีจริงๆวายลงแบบนี้ก็ไหลไปยาวไปแถวสามเออมาให้อีกคูณสิบไหมอ้าวไหลไปสิจ้าถึงคูณสิบรัวให้อีกไหมอ้าวรัวบอกแล้วไหลดีไหลดีเบอร์แรงอ้าวแค่เก้านะเออแค่แค่เท่าไหร่วะสิบสองรอบสามรอบผ่านไปนะอ้าว big win เข้าแล้วนะจ๊ะสี่ร้อยสิบบาทอ้าวปังมากค่ะ เออ ไหลเต็มเต็ม เอาไปอีกร้อยสามสิบสองบาท เอ้ยสวยเต็มเต็มโอ้โหวายลงแถวแบบนี้อู้เสียดายวายมากเลยหืมแบบวายยาวมาก อุ้ยถ้าได้วายช็อตเมื่อกี้นะต้องแบบปังมากแม่ต้องคิดว่าต้องถึง super mega win แน่เลยอะเออแต่น่าเสียดายไม่เข้าให้นะโอ้ย อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าโอ้โหเด็ดแบบช็อตเด็ดมากลงหลักร้อยลงหลักร้อยหมดเลยนะได้หลักร้อยหมดเลยนะ เอาไปรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไม่ได้อะไรมาดูฟรีเกมได้ทั้งหมดเท่าไหร่ แปดร้อยสามสิบหกบาทนะคะปังมากค่ะเออปังแบบปังเบอร์แรงโอสุดๆ อ่า เออมา วายแถวสองลงแบบนี้ก็ต้องไหลสิจ้าไหลยาวๆด้วยโอ้โหไหลจนสุดอ่ะเออจากซ้ายสุดขวาเลยนะเมื่อกี้ อ้าวเมื่อกี้ยังชมว่าแบบแจกดีทำไมวะทำไมมันดูเงียบๆอ่าอ่าอ่าว่าไม่ได้ทักหน่อยมาเลยนะคะอีกสี่สิบแปดบาท เออ กดไปเรื่อยๆนะจ๊ะย้ำย้ำเวลาอีกครั้งหนึ่งก็วันนี้ก็เล่นช่วงหนึ่งทุ่มนะเออ อ้าวก็ดูเงียบๆเนาะ เงียบๆเหงาๆโอ้ จะดูดทุนคืนไหมคะคุณแจกหน่อยค่ะ อ้อนวอนเกมนะจ๊ะมีการอ้อนวอนเกมเล็กน้อย อ้อนวอนต่อหน้าจอของเรา อ้าวมามามาไวลงเอ้ยเสียดายอ้าวไหลไปเฟ้ยอ้าวอุ้ยเอ้ยเข้าฟรีเกมรอบที่สองโอ้ ยังไงวะพักนี้เล่นทีไรนี่บอกว่าพูดเลยว่าช่วงสิ้นเดือนนี้เล่นทีไรเข้าฟรีเกมสองรอบตลอดนะมันมันปังมากนะเออฟรีเกมสองรอบ สุดๆ แต่รอบที่สองนี้ได้แค่สิบครั้งนะคะดูว่าจะให้เท่าไหร่ด้วย วายลงต่อสิจ้าแบบนี้ เอ้ยไปต่อ เอ้ยไหลไปต่อ เอาไหลไปอีกรัวๆที่สิบนะจ๊ะเออได้สามร้อยสิบสองบาท ถ้าจะเงียบ หรือเปล่า เออบางทีเข้าสองรอบก็รอบที่สองก็อาจจะไม่ปังก็ได้นะเพราะรอบแรกมันปังไปแล้วนะเออรอบที่สองไม่ปังแต่ก็ถือว่าได้นะจ๊ะ อ่าสามร้อยยี่สิบสี่บาทเท่านั้นสำหรับฟรีเกม bet ยี่สิบบาทโอ้น้ำตาตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรได้ไปแล้วเพิ่ม bet มาเลยจ้ะลองบอกว่าเอาไปดูวัดดวงดูว่ามันจะได้ไหมถ้าได้ก็จะเล่นต่อแต่ถ้ามันเริ่มไม่ได้ก็ต้องหยุดนะจ๊ะพูดเลยว่าถ้ามันเริ่มเสียแล้วแนะนำให้หยุดนะเออได้เท่าไหร่ก็แบบว่าตั้งเป้านิดนึงเนาะ แปดสิบสี่บาท อ่ะมันเหมือนจะอืมพอแล้วดีกว่าเพราะว่าเหมือนมันเริ่มดูดดูดเนาะมันก็ไม่ค่อยแจกเนาะอ่ะพอแล้วเพราะว่าได้กำไรก็มาสองเท่าตัวแล้วเนาะพูดเลยก็ต้องพอแล้วก็ไปถอนเงินด้วยนะจ๊ะถ้าไงนี่เจ๊สวยก็ต้องขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ